เรื่องราวของอิ่มเอม หญิงสาวที่ทำงานเป็นวิทยากรเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็ก ซึ่งได้เดินทางไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ระหว่างการเข้าพัก เธอพบกับครอบครัวหนึ่งที่ประกอบด้วยพ่อ แม่ และลูกสาว3คน แต่พบสิ่งผิดปกติมากมายขึ้นเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องผีบาทเดียว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในยามเช้าของฤดูฝน ฝนโปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่อง เสียงของละอองน้ำฝนกระทบใบไม้และพื้นถนน บรรยากาศทั่วทั้งตัวเมืองเล็กๆเงียบสงบ แต่ว่าแฝงไว้ด้วยความมืดมนบางอย่าง อิ่มเอม หญิงสาววัยกลางคนได้เดินทางมาไกลเพื่อทำหน้าที่เป็นวิทยากรที่พูดให้ความรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กในเมืองหนึ่งของภาคอีสาน เธอพักที่โรงแรมกลางเมืองซึ่งเก่าแก่ หากแต่ยังคงมีเสน่ห์อันน่าค้นหา เมื่อเธอเดินลงมาจากลิฟต์ในเช้าวันนั้น เสียงของลิฟต์เก่าแก่ดังก้องตามทางเดินที่เงียบงัน เธอพบกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งในระหว่างที่เดินไปยังห้องอาหาร ครอบครัวนี้ประกอบด้วยพ่อ แม่ และลูกสาวน้อย3คนที่กำลังยิ้มแย้มวิ่งเล่นไปมา อิ่มเอมรู้สึกอบอุ่นใจเมื่อเห็นภาพครอบครัวที่มีความสุข ในขณะนั้น ผู้เป็นแม่ได้เข้ามาทักทายและถามไถ่ถึงเรื่องพัฒนาการของเด็กๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่อิ่มเอมเชี่ยวชาญ เธอจึงตอบอย่างใจดีและให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีดูแลและการส่งเสริมพัฒนาการของลูกน้อย คำพูดของเธอดูเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความรู้สึกปรารถนาดี แต่ว่าตลอดเวลานั้น เธอกลับรู้สึกถึงสายตาของชายที่เป็นพ่อ เขาจ้องมองมาที่เธอด้วยแววตาที่ไม่อาจอธิบายได้ ไม่ใช่เพียงความสนใจธรรมดา แต่คล้ายกับความสงสัย หรือความเคลือบแคลงใจบางอย่าง อิ่มเอมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ จึงตัดสินใจขอตัวแยกออกจากครอบครัวนั้น และตรงไปยังห้องอาหาร ที่นั่นเธอพบกับมิ่งขวัญ น้องสาวที่ติดตามมาเพราะช่วยงานด้วย ซึ่งกำลังนั่งรอที่โต๊ะ มิ่งขวัญถามขึ้นมาว่าเมื่อกี้เธอคุยกับใคร อิ่มเอมเล่าถึงครอบครัวที่เธอเพิ่งพบเจอ และการพูดคุยเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กๆ อย่างที่เคยทำ แต่ว่าใบหน้าของมิ่งขวัญกลับเต็มไปด้วยความงุนงง ฉันไม่เห็นใครเลย มิ่งขวัญเอ่ยขึ้นพร้อมสายตาที่แฝงด้วยความกังวล อิ่มเอมสะดุ้งในใจ เธอพยายามหันมองไปทั่วโถงของโรงแรม ทุกอย่างดูปกติ ไม่มีอะไรผิดแปลก เธอคิดว่าคงเป็นเรื่องที่น้องสาวอาจไม่สังเกตเห็น จึงไม่ได้ใส่ใจมากนัก ในคืนนั้น อิ่มเอมกลับมาที่ห้องของเธอ พยายามข่มตานอน ท่ามกลางความเงียบสงัดของโรงแรม แต่ความสงบเงียบที่ควรจะพาเธอหลับใหล กลับถูกทำลายลงด้วยเสียงบางอย่าง เสียงเคาะประตูดังขึ้นในห้วงของความมืด เธอสะดุ้งตื่น ลุกขึ้นจากเตียง เมื่อเดินไปเปิดประตู พบว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความเงียบสงบคืนนี้กลับมาอีกครั้ง แต่ในใจของอิ่มเอมกลับไม่สงบเสียแล้ว ซึ่งอิ่มเอมก็ได้โทรไปถามกับมิ่งขวัญ เพราะกลัวว่าจะเป็นมิ่งขวัญ แต่เธอกลับตอบว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเธอเข้านอนแล้ว จะเคาะประตูได้อย่างไร อิ่มเอมรู้สึกกลัวแบบแปลกๆ และอธิบายไม่ถูก เมื่อเขาวางมือถือไว้อย่างแผ่วเบาในความมืดที่ทาบทับห้องพัก ความเงียบรอบตัว กลับไม่อาจนำพาความสงบให้แก่จิตใจได้ เงามืดรอบข้างราวกับมีชีวิต กดทับอากาศให้หนักอึ้งขึ้น อิ่มเอมพยายามข่มตาให้หลับ แต่เสียงที่ล่องลอยมาในความเงียบ ช่างน่ากลัวอย่างน่าประหลาดใจ เสียงนั้นไม่ใช่เพียงแค่เสียงลมพัดผ่านประตูหรือหน้าต่าง มันคือเสียงบางสิ่งที่ลึกกว่า เสียงร้องเบาๆของเด็กดังขึ้นจากห้องข้างๆ มันแผ่วเบา ราวกับมาจากห้วงแห่งความทุกข์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงร้องไห้ธรรมดา แต่มันแฝงด้วยความเจ็บปวดลึกซึ้ง เสียงที่บาดลึกเข้าไปในจิตใจของอิ่มเอม ทำให้เธอรู้สึกหนาวเย็นเข้าไปถึงกระดูก ทันใดนั้น เสียงทะเลาะกันก็ดังขึ้นตามมา เสียงผู้หญิงและผู้ชายที่กระแทกกระทั้นโต้ตอบกันอย่างรุนแรง มันดังก้องไปทั่วทั้งห้อง เสียงของแตกหักของวัตถุ และเสียงกรีดร้องของความโกรธแค้น เสียงของพวกเขาดูคล้ายจะมากระทบกำแพงรอบๆห้อง ทำให้กำแพงนั้นสั่นสะเทือน ความโกรธเกรี้ยวของทั้งสองฟังดูน่าหวาดกลัว ราวกับว่ากำลังมีบางสิ่งที่มืดมนและชั่วร้ายเกิดขึ้นในห้อง ทุกเสียงที่ดังขึ้น กลับทำให้ความกลัวในใจของอิ่มเอมยิ่งทวีความรุนแรง เธอพยายามข่มตาหลับ แต่ภาพในหัวของเธอกลับเต็มไปด้วยภาพของบางสิ่งที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้ ความมืดที่รายล้อมตัวเธอในห้องพักตอนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความมืดธรรมดา แต่เป็นความมืดที่แฝงไปด้วยความรู้สึกถึงสิ่งที่เธอไม่อาจหลบหนีได้ ในวินาทีนั้นเอง อิ่มเอมรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เย็นไหลผ่านข้างกาย เสียงร้องไห้ของเด็กยังคงดังอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าความเงียบที่ปกคลุมรอบตัวเธอ กลับยิ่งทำให้เสียงนั้นน่ากลัวขึ้นเป็นทวีคูณ อิ่มเอมกดเบอร์โทรไปยังหน้าเคาน์เตอร์ เมื่อเสียงพนักงานตอบกลับมาปลายสาย อิ่มเอมก็รีบอธิบายถึงเสียงทะเลาะและเสียงเด็กร้องจากห้องข้างๆ ที่ดังรบกวนตลอดทั้งคืน แต่คำตอบที่เธอได้รับกลับทำให้ความรู้สึกเย็นขนลุกไปทั่วร่าง ซึ่งพนักงานได้แจ้งว่าห้องข้างๆของเธอไม่มีคนเข้าพักมาหลายวันแล้ว ทุกคำพูดจากปลายสายราวกับถูกทิ้งลงมาอย่างหนักหน่วง อิ่มเอมรู้สึกราวกับถูกฉุดลากลงไปในห้วงแห่งความหวาดกลัวที่ไร้ทางออก มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อย เธอวางโทรศัพท์ลงอย่างช้าๆ ความเงียบในห้องที่เคยทำให้รู้สึกปลอดภัย กลับกลายเป็นกรงที่ขังความสยองขวัญเอาไว้ เธอนั่งนิ่งอยู่บนเตียง ความรู้สึกเสมือนหัวใจเต้นกระหน่ำรุนแรงภายในอกแทบจะระเบิดออกมา ความกลัวเกาะกินรอบตัวและเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายของเธอเย็นลง ความรู้สึกหนักหน่วงและอึดอัดเริ่มเข้ามาประชิดมากขึ้นทุกที ราวกับมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นค่อยๆคลานเข้ามาในห้อง ทุกวินาทีที่ผ่านไปช่างช้าจนคล้ายกับถูกดึงให้ยาวนานเกินจริง อิ่มเอมพยายามข่มตาหลับ เธอรู้สึกราวกับมีสายตาที่มองไม่เห็นจับจ้องเธออยู่ ความกลัวไม่ได้เพียงแค่ซ่อนอยู่ในเงามืด แต่กลับมองผ่านความเงียบ เข้ามาสู่จิตใจของเธอ เธอนอนตัวแข็งทื่อ แต่ว่าภายในใจกลับถูกคุกคามด้วยความหวาดหวั่นที่ไม่อาจระงับได้ กระทั่งเมื่อฟ้าเริ่มสาง เสียงนกที่เริ่มแว่วมาไกลๆ ก็ไม่อาจปลดปล่อยเธอออกจากห้วงความหวาดกลัวได้ ความมืดมิดที่เธอพบเจอในคืนนั้นยังคงหลงเหลืออยู่ในความคิด ความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยที่ค่อยๆ บีบรัดหัวใจของเธอไม่ให้กลับมาเป็นปกติ เช้าวันต่อมา เมื่อเธอลงไปทานอาหารที่ห้องอาหารอีกครั้ง เธอพบกับครอบครัวนั้นอีกรอบ หญิงที่เป็นแม่เข้ามาขอบคุณเธอที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับพัฒนาการของลูกๆ แต่ในขณะที่คุยกัน เสียงของหญิงและชายที่อยู่ตรงหน้านั้น กลับทำให้อิ่มเอมสั่นสะท้าน มันคือเสียงเดียวกับที่เธอได้ยินในคืนนั้น เสียงทะเลาะกันของผู้หญิงและผู้ชายที่อยู่ในห้องข้างๆ อิ่มเอมหันมองไปรอบๆ เธอพบว่าพนักงานโรงแรมบางคนจ้องมองมาที่เธอด้วยแววตาที่แปลกประหลาด มิ่งขวัญที่ยืนอยู่ห่างๆ รีบเดินมาหาเธอ พร้อมถามว่าทำไมเธอคุยอยู่คนเดียวในห้องโถงของโรงแรมเช่นนี้ อิ่มเอมรู้สึกสะเทือนใจและเริ่มสงสัยในสิ่งที่เธอเห็นและได้ยิน อิ่มเอมทนความสงสัยและความหวาดกลัวที่เกาะกินหัวใจมาตลอดทั้งคืนไม่ไหว ในที่สุดเธอตัดสินใจเดินเข้าไปถามพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์ ใบหน้าของพนักงานแปรเปลี่ยนจากความสงบเงียบเป็นเคร่งขรึมทันทีที่เธอเอ่ยถามถึงครอบครัวที่เธอพบเจอ พนักงานเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวอย่างช้าๆ ราวกับทุกคำพูดนั้น เต็มไปด้วยน้ำหนักของความโศกเศร้า และสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย หลายปีก่อน ครอบครัวที่อิ่มเอมพบเคยมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ ชายผู้เป็นพ่อ ได้วางยาพิษภรรยาและลูกสาวทั้งสามคนในห้องแห่งนั้น ก่อนจะจบชีวิตตัวเองลงอย่างโหดเหี้ยม สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้เลวร้ายยิ่งขึ้นคือ มันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาต้องเผชิญกับการล้มสลายของธุรกิจ ชีวิตที่พังทลายของเขาถูกถ่ายทอดออกมาเป็นการทำลายครอบครัวด้วยมือของเขาเอง ห้องที่ครอบครัวนั้นเคยพัก คือห้องที่อยู่ติดกับห้องของอิ่มเอม ในคืนที่ผ่านมา เสียงทะเลาะกัน เสียงเด็กร้องไห้ เสียงของความทุกข์และความโศกเศร้านั้น ไม่ใช่เพียงแค่เสียงที่เกิดขึ้นในขณะนี้ แต่มันคือเสียงของอดีตที่ถูกบันทึกไว้ในผืนผนังและพื้นห้อง เสียงที่ยังคงวนเวียนไม่จากไปไหน เหมือนฝันร้ายที่ถูกฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่า อิ่มเอมรับฟังด้วยความรู้สึกที่หัวใจแทบจะหยุดเต้น ร่างกายของเธอเย็นเฉียบอย่างช้าๆ ราวกับถูกความมืดและความหวาดกลัวคืบคลานเข้ามาเกาะกุมอีกครั้ง ไม่ใช่เพียงแค่ความสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนั้น แต่มันคือการรับรู้ว่าเสียงที่เธอได้ยินเมื่อคืนไม่ใช่ความจริงในปัจจุบัน แต่มันคือเศษซากของความตายที่ยังไม่จากไป หลงเหลือไว้เป็นเงาของอดีตที่ยังตามหลอกหลอนสถานที่นี้ ทุกย่างก้าวที่อิ่มเอมเคยเดินผ่านในโรงแรมแห่งนี้ ทุกมุมห้อง ทุกทางเดิน ล้วนแต่ถูกบันทึกไว้ด้วยความทรงจำที่โหดร้ายและความทุกข์ทรมานที่ไม่มีทางสิ้นสุด ความรู้สึกนั้น ราวกับเธอไม่ได้เพียงแค่พบเจอเหตุการณ์ธรรมดา แต่เธอกำลังอยู่ท่ามกลางเงามืดที่ยังคงกดทับอยู่ในสถานที่นั้น หัวใจของอิ่มเอมสั่นไหว เธอรู้ดีว่าความกลัวที่เธอเผชิญเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึก แต่เป็นความจริงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในทุกซอกทุกมุมของโรงแรมแห่งนี้ อิ่มเอมรู้สึกขนลุกและหดหู่กับสิ่งที่เธอได้พบและได้ยินในช่วง2 วันที่ผ่านมา เธอตัดสินใจเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมในวันนั้น และได้เดินทางไปทำบุญให้กับครอบครัวที่สูญเสีย เพื่อให้พวกเขาได้พบกับความสงบสุขในโลกหน้า